มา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  นี่ นัวนัว โอ้ย พอได้อยู่พอได้อยู่ไม่ถึงกับแหลกกระตุกจนเล่นไม่ได้ เสียงลำโพงนี่คือดีมากนะอ่ะนี่ลองซูมเอาออกมานะครับลองขยับไปเนี่ยโซนข้างนอกเอ๊ะอันนี้คือเล่นลื่น เลยนะครับเกม The Sims นี้เล่นลื่น หายห่วง นะ กดเมนูปุ๊บเนี่ยครับเห็นไหม ก็ไม่ delay นะครับทำได้ทักทายครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะมาแนะนำโน๊ตบุ๊กงบประมาณ 15,000 เล่นเกมทำงานได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมต่างๆกันเลยนะครับกับสเปคสุดแรง Intel Core i5 Gen 11 นะครับบอกว่าเป็น โน้ตบุ๊กที่ให้สเปคมาคุ้มที่สุดได้ตั้งแต่ adpok ดูมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อกันเลยครับพอร์ตการเชื่อมต่อด้านซ้ายก็จะมีที่เสียบสายชาร์จ USB Type A ช่องเสียบ HDMI ต่อจอแยก USB Type C Super Speed แล้วก็หูฟัง Audio Combo Jack พอร์ตการเชื่อมต่อด้านขวาก็จะมี USB Type A ที่เสียบสายแลนแล้วก็ไฟแสดงสถานะของเครื่อง ส่วนคีย์บอร์ดก็จะเป็น Full Size เลยนะครับพิมพ์ง่ายปุ่มใหญ่ แล้วก็มีช่อง numpad เอาไว้พิมพ์ตัวเลขสะดวกสบายมากๆสำหรับสายพิมพ์งานเอกสารต่างๆหรือว่าสายเล่นเกม CPU ก็จะเป็น Intel Core i5 Gen 11 มีการ์ดจอ Iris อยู่ในตัวช่วยให้การเล่นเกมการตัดต่อทำได้อย่างลื่นไหลในส่วนของหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอประมาณ 15 นิ้ว Full HD ช่องระบายความร้อนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนของบานพับด้านหลังก็จะเป็นแบบสีดำด้านดูสวยงามเรียบหรูมากๆเลยนะแต่ถ้ามือมันอาจจะมีแบบรอยนิ้วมือกันได้บ้างแต่ก็สามารถทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับส่วนพื้นผิวก็จะเป็นแบบ เป็นตารางตารางนะครับส่วนด้านใต้โน้ตบุ๊กก็จะมีช่องในการระบายความร้อนประมาณนี้นะครับก็ถือว่าระบายความร้อนดีนะผมทดสอบดูแล้วนะครับสามารถไปดูในคลิปกันได้เลยในส่วนของลำโพงนะครับก็จะอยู่ที่ซ้ายขวา ส่วนของเสียงถือว่าทำมาได้อย่างดีส่วนของน้ำหนักแล้วก็ความหนาสำหรับผมถือว่ากำลังดีนะครับไม่หนาไม่ใหญ่แล้วก็ไม่หนักนะครับสามารถพกพาไป ทำงานพกพาไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนถือว่าโอเคเลยสเปค CPU i5 1135G7 นี้ตัวแรงเลยนะครับ G7 แล้วก็4 Core 8 Thread ครับเร็วแรงประมวลผลไว แรมคอมพิวเตอร์ก็มีมาให้8 กิก bus 3,200 ผมแนะนำให้อัปเกรดเป็นแรม 16 นะครับ เพื่อประสิทธิภาพการทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้น ความจุเขาให้มาประมาณ 477 กิกเลยนะครับ เก็บไฟล์ได้เยอะมากๆ การ์ดจอนี่ครับ Intel Iris Xe Graphics ครับ ตัวแรง อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ แนะนำให้อัปเกรดเป็นแรม 16 นะครับ เพิ่มงบอีกนะ ถ้าสนใจสั่งเครื่องนี้นะครับ สามารถทักมาสั่งกับผมได้เลย มาทดสอบกับ FiveM เลยนะครับ ปรับความละเอียด HD นะครับ 1366 x 768 ตั้งค่าส่วนใหญ่ปรับ normal นะครับ ก็คือปรับต่ำสุดเลย อะไร off ได้ก็ off ไปเลยนะครับ frame rate ที่ได้ก็จะอยู่ช่วงประมาณไม่เกิน 30 เฟรมนะครับ จะอยู่ประมาณ 20 ต้นๆลงไปนะ อันนี้คือเนี่ย คนก็ไม่ค่อยได้เยอะนะ frame rate ก็ ยังได้แค่ประมาณ 20 เฟรมเองนะ ถามว่าทำ story ไหวไหมผมบอกเลยว่าถ้าคนเยอะกว่านี้ไม่ไหวนะครับ กะ ต่อยไม่ได้แน่นอนนะครับ story ทำงานดำไม่ไหวนะครับ งบแค่นี้นะ เน้นฟาร์มเน้นคุยเพื่อนแบบเนี้ยได้ไม่เน้นบวกนะครับ บวกยังไงก็ตายหัวแตกอย่างเดียวนะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ งบมันน้อยจะให้มันเล่นลื่นก็ไม่ใช่นะครับ หรือ ถ้าอยากได้ในงบประมาณนี้แล้วเล่นลื่นก็ไปหามือสองนะครับโน้ตบุ๊กมือสองร้านผมไม่ได้ขายนะ ของมือสองไม่ได้ขายลองไปหาดูนะครับ ผมบอกเป็นแนวทางได้ ถ้าโน้ตบุ๊กมือสองก็แนะนำหาที่มันมีการ์ดจอแยก เช่นการ์ดจอ GTX อะไรพวกเนี้ยแล้วก็แรม 16 ขึ้นไปจะเล่นได้ลื่นกว่านี้ แต่ถ้ามือหนึ่งในงบประมาณ 15,000 มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าอยากได้มือหนึ่งแล้วเอ้ยเล่น FiveM แล้วให้มันลื่นอ่ะ ต้องงบเท่าไหร่ครับ adpok แนะนำงบ 20,000 ขึ้นไปนะครับ 20,000 ขึ้นไปจะได้เป็นการ์ดจอแยกตระกูล GTX แล้วก็เล่นเกมได้ค่อนข้างลื่นนะครับ แต่ถ้างบแนะนำคุ้มสุดตอนนี้ถ้าสายเล่นเกม 25,000 นะครับ อ่ะ FiveM ประมาณนี้ เดี๋ยวรอบหน้าถ้า adpok ได้มีโอกาสเดี๋ยวจะลองจับใส่แรม 16 ดูว่ามันจะ เล่นแรงขึ้นแค่ไหนนะ เนี่ยไปเดินเข้าไปปึ๊บ เขาบวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่ โอ้ยโอ้ย เออ จุกเลยพวกนี้ขยันขยันมาซ้อมจังวะเนี่ยฮะ นี่ ก็เข้า โอ้ย เข้าประมาณนี้เลยครับทุกคน FiveM เดี๋ยวเราย้ำเราย้ำเราย้ำ อุ้ย มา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  นี่ นัวนัว โอ้ย โอ ประมาณนี้ครับ มาทดสอบเกม pubg กันเลยนะครับปรับเป็นความละเอียด HD นะครับ 1366x768 ตั้งค่าทุกอย่างปรับเป็น Very Low frame rate ที่ทำได้อยู่ประมาณ 30-40 เฟรมนะครับข้างในตัวอาคาร ออกมาข้างนอกตัวอาคารครับ frame rate ก็อยู่ประมาณ 30 เฟรมนะ ส่วนเสียงต่างๆเนี่ย ถือว่าเสียงดีมากๆครับทุกคน แล้วก็ frame rate ก็ พอถูไถครับผมไม่ถึงกับแบบลื่นอะไรนะครับก็ตามงบประมาณเนาะ ถ้าแนะนำนะครับ adpok แนะนำให้อัปเกรดเป็นแรม 16 จะเล่นได้ลื่นกว่านี้เสถียรกว่านี้นะครับเฟรมก็น่าจะอัพปุ๊บก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 30-40 เฟรมนะครับอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เฟรมจะนิ่งกว่า แล้ว ระบบเสียงนี่คือดีมากนะครับผม CPU ใช้งานประมาณ 70% นะก็เหลือเฟือนะ 70-80% อุณหภูมิเย็นมากครับประมาณ 60 องศาห้องไม่ได้เปิดแอร์เลย การ์ดจอก็รันประมาณ 70-80% โอ้โหตามนี้ครับ Home Sweet Home ออนไลน์นะครับผมปรับเป็น Full Screen Render ปรับเป็น 1366x768 นะครับกราฟิกปรับ Low Frame rate ที่ทำได้ครับอยู่ประมาณ 40-50 เฟรมนะ เฮ้ยอะไรวะโดยรวมแล้วก็ พอเล่นได้อยู่นะพอเล่นได้อยู่ แรมกินไปประมาณ6กิกนิดๆนะครับ CPU ใช้งาน 40% อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 58-60 องศาครับห้องแอร์นะ นี่ก็ พอมา โซนใหญ่ๆมี lag นิดหน่อยนะครับโอ้ยเหมือนแบบในฮอกวอตส์เลยว่ะ นี่นะ โอ้นี่มันห้องสมุด แต่ถ้าแบบเจอช่วงที่ต้องมีแบบศาสตร์ skill นี้อาจจะมี lag มีหน่วงบ้างนะครับ นี่มีกึกหนึ่งนะครับเมื่อกี้ นะครับ ก็เล่นได้ประมาณนี้เลยนะครับกับ Home Sweet Home ถือว่า พอได้อยู่พอได้อยู่ไม่ถึงกับ lag กระตุกจนเล่นไม่ได้ แล้วแบบเสียงลำโพงนี่คือดีมากนะเฮ้ย มีออกมาโซนข้างนอกด้วยว่ะ ออกมาข้างนอกก็อยู่ประมาณ50 เฟรมนะครับ โอเคประมาณนี้ ถ้าอยากให้เล่นลื่นแล้วก็เฟรมเสถียรกว่านี้ก็แนะนำเป็นแรม16นะครับ มาต่อเกม The Sims กันเลยนะครับ ปรับตั้งค่าเป็น Full HD อันนี้คือความละเอียดสูงเลยนะครับ จะคมชัดกว่าความละเอียด HD ที่ 1366 x 768 นะครับ อันนี้เป็น 1920 x 1080 นะครับ ภาพจะสวยแล้วก็คมกว่า ส่วนความสวยงามนะครับ graphic setting อยู่ที่ low นะ ปรับอยู่ประมาณ low ถึง medium กำลังดีนะครับ แต่ถ้าเอาลื่นก็เป็น low ก็ได้นะ frame rate ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 70 ถึง 100 เฟรม frame rate ในช่วงเนี้ยเวลาเล่นภาพมันจะลื่นเห็นไหมลื่นแล้วก็ ค่อนข้าง smooth เลยนะครับเนี่ยซูมเข้าไปนี่นะ ถามว่า เครื่องนี้สามารถลง mod เสริม ได้เยอะไหม จริงๆก็ได้เยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าแบบลง mod เสริมพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่มันมีแสงฟุ้งฟิ้งอะไรพวกเนี้ยอาจจะหน่วงนะครับ แต่ถ้าเป็น mod เสริมเสื้อผ้า mod เสริมทรงผม mod เสริมสัตว์เลี้ยงอะไรพวกเนี้ย ได้นะครับ แต่ถ้าแบบเป็น mod เสริมสิ่งก่อสร้างแปลกใหม่ที่ใหญ่ ๆ อะไรพวกนี้ครับ อาจจะไม่ไหวนะมันอยู่ที่งบด้วย ผมอยู่ที่งบอยู่ที่สเปคของโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ ถ้าโน้ตบุ๊กราคาสูงมันก็แรงมันก็ตามงบเลยครับผม อ่ะนี่ลองซูมเอาออกมานะครับ ลองขยับไปเนี่ยโซนข้างนอกเอ๊ะอันนี้คือเล่นลื่น เลยนะครับเกม The Sims นี้เล่นลื่น หายห่วงนะครับ เล่นได้ชิวๆเลย เห็นไหมครับ กดเมนูปุ๊บเนี่ยครับเห็นไหม ก็ไม่ delay นะครับทำได้สบายเลย ปึ๊บโอเคครับผมตามนี้เลย The Sims